สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านโบ๊ทนะครับ
สวัสดีค่ะ แพรนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่แพรช่วงนี้
โอ้ยแพรช่วงนี้นะคะ เห็นแบบบรรยากาศมันจะว่าดีก็ดีนะ ฝนตกมันก็โรแมนติกนะ แต่ว่าก็อยากให้หน้าหนาวเข้ามาแล้วเหมือนกัน
หน้าหนาวใช่ไหมแต่ฝนตกเออช่วงนี้น้ำมันก็ท่วมเนาะ
ใช่ค่ะ ในกรุงเทพนี่น้ำท่วมกันหลายที่เลยทีเดียว
ใช่ใช่ท่านผู้ฟังก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยไปมากเลยช่วงนี้
ใช่ค่ะ วันนี้แพรก็เลยอยากจะเข้ามาชวนคุยค่ะในเรื่องของความรักในรูปแบบหนึ่ง ก็คือการพัฒนาความรักจากการแอบชอบ ไม่ทราบว่าโบ๊ทนี่เคยแอบชอบใครบ้างไหมคะ
มันก็ต้องเคยมีอยู่แล้วปะเชื่อว่าหลายๆคนส่วนใหญ่มันก็ต้องมีการที่วันนี้เราแอบชอบคนที่เราประทับใจ
อาใช่ค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการแอบชอบอะบางครั้งอะความรักเนี่ยไม่ได้เกิดจากคำว่ารักนะ แต่ว่าบางทีมันเกิดจากการแอบรู้สึกดีแล้วก็ค่อยๆเติบโตในใจเราอย่างเงียบๆนั่นเองค่ะ ความรักความชอบเนี่ยอันนี้นะคะสำหรับการที่แอบชอบเนี่ยบางทีก็เริ่มจากความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมักจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเริ่มตั้งแต่ตอนไหน บางทีแค่รอยยิ้มของเขาคำพูดธรรมดาหรือสายตาที่บังเอิญเนี่ยมาสบตากันก็ทำให้หัวใจอ่ะสะดุดไปชั่วขณะแล้วก็เป็นได้ มันยังไม่ใช่รักแต่ว่าคือการรับรู้ถึงความพิเศษของใครบางคน แล้วก็หัวใจเราเนี่ยก็จะเริ่มเงี่ยหูฟังแบบนั้นเบาๆค่ะ ความรู้สึกที่ดีเนี่ยมักจะแบบไม่ได้เริ่มจากเหตุผลนะ บางทีอ่ะแต่ว่ามันมาจากความเงียบในใจที่บอกว่าคนเนี้ยไม่เหมือนใคร เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ
มันก็เคยนะแบบมันถูกชะตาโดยที่เราไม่รู้ตัวคือเราสามารถถูกชะตากับหลายๆคนได้เนาะแต่การถูกชะตาในรูปแบบของความรักเนี่ยมันก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่มันเป็นความรู้สึกดีอะมันเหมือนการที่วันนี้เราปลูกเมล็ดอะไรบางอย่างไว้ในหัวใจของเราเนาะเราก็รอให้ความรู้สึกนั้นเติบโตงอกงามขึ้น
แล้วนอกจากนี้เนี่ยการแอบชอบเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากความรู้สึกสู่การสังเกตที่มากขึ้นทุกวัน เคยแอบชอบใครแล้วแบบสังเกตเขามากขึ้นไหมคะ
เอออันนี้จริงนะเราจะสังเกตเลยว่าแบบเฮ้ยคนนี้เขาแต่งตัวอะไรเขากินข้าวกับอะไรมาเขามายังไงแล้ววันนี้คือเขารู้สึกยังไงมั่งหรือแม้กระทั่งเขามีคนที่เขาสนใจอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรารู้สึกดีหรือว่าแอบชอบใครแล้วอะ ตรงนี้แหละเราอะจะเริ่มจำสิ่งเล็กๆของเขาได้โดยไม่ตั้งใจนะคะ เสียงหัวเราะหรือเวลาที่เขาอะชอบพูดเรื่องโปรดหรือแม้แต่สีเสื้อที่เขาใส่บ่อยๆ เรากลายเป็นนักสังเกตของหัวใจตัวเองเลยล่ะค่ะ และทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขาอะค่ะ มันเหมือนมีพลังดึงดูดและทุกครั้งที่เห็นเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นเหตุผลเล็กๆที่ทำให้วันนั้นน่ะดีขึ้น การแอบชอบอะค่ะ แพรว่านะมันก็คือศิลปะของการใส่ใจโดยที่ไม่เป็นเจ้าของ
อืมไม่เป็นเจ้าของเอออันนี้มันน่าสนใจมากเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีมันก็เป็นศิลปะที่ เราไม่ได้ต้องการครอบครองเนาะมันคือการที่วันนี้เราแค่เห็นเขามีความสุขเห็นเขาเป็นแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันชอบเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเราแหละเพราะว่ามันไม่ได้มีความคาดหวังไงเราก็เลยแบบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากเห็นเขาแบบแค่มีความสุขก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันสวยงามแล้วครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าแบบสวยงามมากๆเลย หรืออีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ก็คือบางทีอะถ้าเราแอบชอบแล้วเนี่ย เราอาจจะแบบอยากที่จะเริ่มเข้าใกล้เขาแบบไม่รู้ตัวค่ะ จากการที่มองเขาไกลๆ เราก็เริ่มอยากจะเข้าไปอยู่ในวงสนทนาเดียวกันกับเขา เริ่มหาข้ออ้างเล็กๆเพื่อเข้าใกล้เขา หรือแค่ได้ยินชื่อเขาในบทพูดของใครก็หัวใจเต้นแรงเลยล่ะค่ะ และมันไม่ใช่การรุกนะคะ แต่มันเป็นการที่เราเนี่ยมีความกล้าแบบเงียบๆที่ค่อยๆดันเราเข้าไปในระยะใกล้ที่พอจะรู้จักเขาจริงๆ เพราะในบางทีอะค่ะ ความกล้าในความรักเนี่ยมักเกิดขึ้นจากความคิดถึงที่มันกลั่นออกมานั่นเองค่ะ
อ่ามันก็คือการที่วันนี้เราคิดถึงใช่ปะพอเราคิดถึงเขาซ้ำๆย้ำๆไปย้ำมาทุกวันทุกนาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดขึ้นเป็นความรักขึ้น
ใช่เลย
พอพูดแบบนี้แล้วก็เห็นภาพมากขึ้นเนาะเราก็เข้าใจมากขึ้นด้วยว่าเออจริงๆแล้วการที่วันนี้เราตกหลุมรักใครสักคนนะมันเป็นเพราะว่าสมองเราไปคิดถึงเขาไงจนแบบเราอยากเอาตัวแล้วก็หัวใจเนี่ยเข้าไปอยู่ในวงโคจรในชีวิตเขาในสายตาเขาเนาะมันก็เลยเกิดเป็นความผูกพันเป็นความรัก
ถูกต้องที่สุดเลยล่ะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะ เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งอะค่ะ บางทีมันก็เกิดจากความผูกพันทางใจ แม้ไม่มีสถานะใดๆ เมื่อเราเนี่ยเริ่มคุยกันมากขึ้น หัวใจก็จะเริ่มผูกพันโดยที่ไม่ต้องประกาศ เรายินดีฟังเขาระบาย ยินดีอยู่ข้างๆ แม้ไม่ใช่แฟน จนบางทีอะเราก็เผลอให้ความสัมพันธ์กับเขามากกว่าที่ควร แต่ความผูกพันแบบนี้เองที่ทำให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องการชื่อเรียก แต่มันมีอยู่จริงในความรู้สึกค่ะ
อุ๊ยอันนี้โรแมนติกมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บางทีนะ เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ก็บางคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีความกลัวว่าความรู้สึกนี้อะจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า เมื่อรักเริ่มลึกขึ้น เราเนี่ยก็จะเริ่มกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวว่าเขาจะรู้ แล้วทุกอย่างอ่ะจะไม่เหมือนเดิม กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวที่จะต้องถอยจากสิ่งดีๆที่มีอยู่ แต่ความกลัวนี้ไม่ผิดเลยนะคะ เพราะมันคือเครื่องยืนยันว่าเราเนี่ยรู้สึกจริง ถ้าไม่กลัวจะเสียใจแปลว่าเราเนี่ยยังไม่ได้รักจริงๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นในมุมพี่แพรชอบหรือว่ารักใครสักคนนะเขาไม่รู้ตัวนะว่าพี่แพรแอบชอบพี่แพรกล้าที่จะบอกความรู้สึกเขาไหมแบบในเชิงที่ว่าเออพี่แพรกลัวเสียอะไรบางอย่างมิตรภาพอะไรบางอย่างไปไหม
ถ้าสำหรับแพรนะคะ แพรอาจจะต้องดูอะไรหลายๆอย่างด้วย มันจะต้องมีทรายค่ะ เวลาเราจะแอบชอบใครสักคนเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราแอบชอบเขาไปใช่ไหม แล้วเราไม่เห็นทรายจากเขาเลยว่า เฮ้ย เขาก็คิดกับเราเหมือนกันเนี่ย อันเนี้ เมื่อถึงวันนึงอะตรงเนี้ยเราจะเดินออกมาเองค่ะ ก็คืออาจจะแบบหยุดไว้ตรงนั้น ไม่ไม่เอ่ยมันออกมาแน่ๆ แต่ถ้าสมมติว่ามันมีทรายบางอย่างอะหรือหลายคนที่แอบชอบใครแล้วมันมีทราย connect กันอะค่ะ หมายถึงว่าเคมีอันเนี้ยเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยเออเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็รับรู้นะ แล้วเหมือนจะเปิดใจหรือมันจะมีสัญญาณหรือว่าการกระทำอะไรอย่างเงี้ยที่บอกมาบางทีอะเมื่อถึงวันนึงอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกมั่นใจเราก็จะบอกออกไป
จริงเลยพี่แพรเพราะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักอะไรพวกเนี้ยคือรู้สึกว่ามันไม่สามารถเหมือนคณิตศาสตร์อะที่แบบว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองคูณสามเท่ากับหกคือบางทีมันอาจจะเป็นแบบหนึ่งบวกสองแล้วมันกระโดดไปสิบอะไรอย่างเงี้ยเลยก็ได้เนาะคือมันไม่ได้มีคำตอบตายตัวแล้วมันก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์สัญญาณอะไรที่มันตายตัวขนาดนั้นว่าเมื่อไหร่ที่เราควรที่จะบอกเขาว่าเรารู้สึกยังไงคือบางทีมันเป็นสัญชาตญาณจากความรู้สึกของเราเองแล้วก็สัญชาตญาณจากความรู้สึกของเขาเองที่วันเนี้ยเหมือนเราไม่ต้องพูดอะแต่ว่าเรารู้สึกภายในกันเองว่าเนี่ยแหละมันถึงเวลาที่เราต้องทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้สักที
ใช่ค่ะ แล้วบางทีนะ อีกเหตุผลหนึ่งอะค่ะ จากความกลัว บางทีมันก็จะเข้าสู่การกล้าที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองค่ะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้บอกตรงๆ แต่เราอาจจะเริ่มแสดงออกมากขึ้นผ่านความห่วงใย ผ่านข้อความสั้นๆ ผ่านสายตาที่พูดแทนทุกอย่าง เราเนี่ยจะเริ่มยอมรับว่าใช่ เราชอบเขา และไม่ต้องซ่อนความรู้สึกเงียบอีกต่อไป เพราะว่าบางทีอะค่ะ การยอมรับความรู้สึกตัวเองเนี่ย คือจุดเปลี่ยนของการเติบโตในความรักเลยนะคะ
อันนี้จริงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราแค่ยอมรับความจริงก่อนว่าเรารู้สึกยังไงมันเหมือนเป็นการซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองด้วยเนาะแล้วพอวันนี้ครับเราซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองและบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งประตูเลยนะที่วันนี้เรากล้าที่จะยอมรับมากขึ้นได้ว่าต่อให้วันนี้ไม่รู้แหละว่าผลลัพธ์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเขาจะชอบเรากลับหรือว่าไม่ชอบเรากลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือการที่วันนี้เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแค่นี้บอกว่ามันก็เป็นอะไรที่มันเก่งมากแล้วนะ
แล้วถ้าเป็นณโมเมนต์นั้น แล้วถ้าเป็นโบ๊ทเองแอบชอบนี่จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองไหมคะ
ก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับว่าเขาชอบเรากลับหรือเปล่าหรือว่าเขามีแนวโน้มสัญญาณอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วเขาไม่ได้มีเจ้าของอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้ามันเป็น timing ที่มันถูกต้องถูกกาลเทศะไม่ได้ไปแย่งของใครมาแล้วเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรเงี้ยถ้าเป็นโบ๊ทโดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้มีคำว่าเพื่อนอยู่ในนั้นนะก็คงเลือกที่จะบอก
ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่เนี่ยมีโมเมนต์นี้อยู่หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าใครที่คิดว่าอยากจะบอกหรือไม่บอกอะก็อย่าลืมมาบอกเราบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งต่อมาเลยอะค่ะ ก็คือการเรียนรู้ว่ารักเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องได้ครอบครอง ถึงจุดหนึ่งอะเราจะเริ่มเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงอะคือการหวังดี แม้ไม่ได้อยู่ข้างๆ คือการเห็นเขามีความสุข ความสบายใจ แล้วหัวใจเราอะก็ยังรู้สึกอ่อนโยน มันอาจไม่ได้จบแบบคู่รัก แต่มันก็คือความสัมพันธ์ที่สวยงามที่สุดในแบบของมัน เพราะว่าบางทีอะค่ะ ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอะก็คือการให้ โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ
สวยงามมากเลยบางทีแค่มองเขาอยู่ห่างๆเนาะเราเห็นเขามีความสุขแค่นี้มันก็เป็นอะไรที่มัน fulfill หัวใจเราแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ท้ายสุดสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถรักได้อย่างสงบ เราอะค่ะไม่ต้องแอบอีกต่อไป เพราะหัวใจเนี่ยไม่ได้ต้องการคำตอบจากใคร แต่เราได้คำตอบจากหัวใจตัวเองแล้วว่า เรารู้จักความรักในแบบที่อ่อนโยนและมั่นคง และนั่นล่ะค่ะ คือจุดที่ความรู้สึกเติบโตจากการแอบชอบ สู่ความรักที่เต็มใจและมีสตินั่นเอง เพราะว่าการแอบชอบเนี่ยอาจไม่ทำให้เราเนี่ยได้หัวใจของใครมาครอง แต่ทำให้เราเนี่ยได้หัวใจที่รู้จักรักอย่างไม่ต้องกลัวอีกต่อไปค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ การแอบชอบเนี่ยไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ แต่คือแบบฝึกหัดของหัวใจค่ะ ที่สอนให้เราเนี่ยรู้จักความกล้า ความกลัว ความเข้าใจ แล้วก็การปล่อยวาง เพราะทุกความรู้สึกที่ผ่านไปเนี่ยได้หล่อหลอมให้เรารักเป็นมากขึ้นทุกครั้งนั่นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกคนก็ได้เรียนรู้ในอีกมุมหนึ่งของความรักแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเริ่มจากการที่วันนี้เราแอบชอบใครคนนึง แล้วมันก็พัฒนากลายเป็นความผูกพันเราจนเกิดเป็นความรักขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังรู้สึกเฮ้ย ฉันกำลังอยู่ในช่วงที่พัฒนาความสัมพันธ์ความรักตรงนี้อยู่เนี่ยก็ขอให้วันนี้ครับคุณมีความสุขกับคนที่คุณรักแล้วก็สมหวังในความรักนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่ได้ฟังพอดแคสต์นี้แล้วนะครับแล้วก็ชอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยากที่จะฟังกันบ่อยๆรู้จักกันมากขึ้นนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องใน TikTok ของเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้รับ อีบุ๊ก ฟรีที่จะมาช่วยในเรื่องของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะครับเรามี อีบุ๊ก แจกประจำสัปดาห์ก็สามารถไปโหลดได้ที่ ไลน์ แอดได้นะครับตรงลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับแล้วก็รวมถึงวันนี้ครับทาง InnerGentle ของเราก็มีบริการให้คำปรึกษาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะครับยังไงวันนี้ก็อย่าลืมแอดไลน์เป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อกดติดตามช่องทางข่าวสารของพวกเราไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ